สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับผมนะครับกอล์ฟฟอร์ดนะครับจากช่อง Channel YouTube นะฮะกอล์ฟโปรโมชั่นฟอร์ดนะครับ วันนี้กอล์ฟอยู่ที่ฟอร์ดพระประแดงนะครับ วันนี้นะครับมีรีวิวรถนะครับรุ่นที่ rare item นะครับ ผมใช้คำว่า rare item ของ rare item จริงๆนะตอนนี้นะครับ Sport Pack B นะฮะเราได้มาพอสมควรนะครับ แล้วก็เรากำลังส่งมอบกันนะครับ กว่าคลิปนี้จะลงก็น่าจะได้เห็นกันไป หลายคันอยู่แล้วนะแต่เป็นสีเดียวกันหมดนะครับ เป็นสีขาวนะครับยังไงฝากลูกค้าทุกท่านนะครับ กดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตาม และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับ ซื้อฟอร์ดอย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะ เบอร์โทร ID Line นะครับก็ขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ เข้าไปรับชมคลิปก่อนหน้านี้ได้ที่ช่อง Channel YouTube นะฮะก๊อฟโปรโมชั่นฟอร์ดนะ ใน playlist มีแยกไว้ให้แล้วนะครับ ในวิดีโอก็มีลงอยู่แทบทุกวันนะครับ ชอบคลิปไหนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยต้องการแต่งแบบไหนส่งรูปและคลิปมานะฮะรถที่เรามารีวิวนะครับ Sport Pack B นะครับ แล้วก็เดี๋ยวรีวิวคันนี้ต่อนะครับ Sport Pack B นะครับ เดี๋ยวคันนี้ยังไม่เสร็จเนาะ เสร็จเดี๋ยวค่อยมารีวิว เอาคันนี้ก่อนนะฮะ วันนี้นะครับรถที่เรามารีวิว Next Gen Ford Ranger Sport นะครับ ตัวนี้เป็นตัว 4x2 นะ เครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรนะครับ Single Turbo เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะฮะ 170 แรงม้าแรงบิด 405 นิวตันเมตรนะครับ ราคาจัดจำหน่ายนะฮะ ตัว standard ก่อนนะ 974,000 สีพิเศษมีสีส้มสีเดียวนะครับ บวกเพิ่ม 10,000 นะฮะทุกรุ่นนะ คันนี้แพ็กเกจA ก่อน แพ็กเกจ A บวกเพิ่ม 30,000 แพ็กเกจ A เนี่ยตอนนี้จะยังมีขายนะครับ ตอนแรกเขาว่าจะไม่มีเนาะ ตอนนี้แพ็กเกจ A ยังมีขายนะฮะ แล้วก็แพ็กเกจ B นะครับจะเป็น rare item แล้วนะครับ บวกเพิ่ม 60,000 บาท ราคาสุทธิ1,034,000 บาทนะครับ ที่อยู่ตรงหน้าคุณลูกค้า มาครับ เดี๋ยวพาชมนะครับว่า แต่งอะไรไปบ้างนะครับ มาทรงเดียวกันหมดนะครับ ออกตัวก่อนเลยมาทรงเดียวกันหมด 120 เหมือนกันหมดนะฮะ รถนะครับเป็นสีขาวนะครับตอนนี้ไม่มุกนะต้องบอกก่อนนะครับ ขาวสปอร์ตไม่มุกนะ ขาวมุกมันเริ่มต้นที่ Wildtrak นะจ๊ะ กระจังหน้านะครับ กระจังหน้าเป็นกระจังหน้าของตัวสปอร์ตเดิมเลยนะครับ รอบนอกเป็นสีเทากาไฟนะครับ พิกเซลที่อยู่ตรงกลางเนี่ยตรงระบายความร้อนเนี่ยนะครับเป็นสีดำด้านนะครับ แถบกลางเป็นสีเทากาไฟครับ โลโก้ฟอร์ดนะครับเป็นโครเมียมนะครับ มีกล้อง 360 องศามาให้อยู่แล้วนะครับ พร้อมตัวกับตัวล้างกล้องหน้านะ ฉีดน้ำฝนปุ๊บล้างพร้อมกันหมดนะฮะกระเถิบมานะครับที่ตัวไฟนะครับ ไฟนะครับคันนี้ใส่ครอบไฟหน้านะครับ เป็นสีดำด้านนะครับ เพื่อให้ดวงไฟดูมีมิติมากยิ่งขึ้น นะครับ แล้วก็ไฟหน้านะครับเป็น LED Multi Reflector นะครับ มีไฟวิ่งกลางวันเป็น LED นะฮะ รถคันนี้มีไฟตัดหมอกเป็น LED นะครับ แล้วก็มีตัวเพิ่มมุมลำแสงตอนเลี้ยวอยู่ที่ไฟตัดหมอกนะครับ แพ็กเกจนะครับ ตัวนี้ก็จะเพิ่มเซ็นเซอร์หน้าขึ้นมานะครับ อีก 4 จุดเนาะ นี่ฉากกันชนเป็นสีเงินมีห่วงลากนะครับ มีระบบนะครับ Adaptive Cruise Control นะครับ แบบหยุดนิ่งแล้วไปต่อนะครับ มีระบบรักษาเลนนะครับ ทั้งเตือนและดึงกลับ นะฮะ เตือนกันชนด้านหน้านะครับมาพร้อมกับระบบช่วยเบรกอัตโนมัติตรวจจับคนด้วยนะฮะพร้อมครบชุดหน้าระบบการขับขี่รุ่นเดียวกับ Wildtrak เลยนะครับคนขับมีเตือนกันหลับในด้วยนะฮะคิ้วล้อครับตัวนี้นะครับขนาด3นิ้วนะครับ ติดตั้งมาจากโรงงานเป็นสีดำด้านเป็นผิวเปลือกส้มนะครับตัวนี้มันจะกันรอยได้ดีกว่าที่เป็นแบบผิวเงานะอันนี้ต้องยอมรับความจริงนะครับตัวนี้กันรอยได้ดีกว่าตัวที่ติดมากับเอเวอเรสต์อยู่แล้วนะครับมันได้สวยงามคือมันดูมีมิตินะดูทะมัดทะแมงนะครับแต่เอเวอเรสต์เนี่ยด้วยความเป็นสีเดียวกับตัวรถมันก็จะดูใหญ่นะฮะสวยคนละแบบนะครับโช้คนะครับเป็นโช้ค monotube นะฮะ ดิสเบรกทั้ง4ล้อนะครับมาพร้อมกับเบรกไฟฟ้าเนาะคันนี้เปลี่ยนล้ออีกแล้วนะครับเป็นล้อนะครับของ เอเวอเรสต์สปอร์ตนะครับขนาด20นิ้วเป็นสีดำเงานะครับจับคู่กับยาง Wrangler Goodyear 255 55 20นะครับเนี่ยเปลี่ยนทุกคันนะครับพิมพ์นิยมผมบอกเลยนะฮะสวยลงตัวสุดๆนะครับ แก้มนะครับก็เป็นคำว่าเทอร์โบนะครับเป็นสัญลักษณ์ของตัวเกียร์6 speed นะครับตัวนี้เป็นครีบระบายความร้อนกระจกนะครับเป็นสีเทากาไฟนะตัวกรอบนะครับมีไฟเลี้ยวนะครับมีไฟส่องพื้นนะฮะไอ้ปุ่มนี่ก็กล้อง360องศาด้านข้างนะครับมีเตือนจุดบอดนะครับ blind spot นะครับแล้วก็ กันสาดนะครับตัวนี้เป็นกันสาดแท้นะครับฟิล์มนะครับเป็นฟิล์มเซรามิกนะครับนี่สวยงามเลยเบ้ารองมือนะครับก็อันนี้เลือกเป็นสีดำด้านนะครับอันนี้ก็ทรงใหม่เนาะมือเปิดนะครับเป็นสีเทากาไฟนะครับมาพร้อมกับระบบ smart key บันไดนะครับก็เป็นบันไดดำนี่ก็สวยงาม เนาะ จี๊ดจ๊าดนี่ฮึบ หล่อจริงๆนะครับ ท้ายกระบะนะครับขอบ liner นะครับมีมาสำหรับรถทุกรุ่นนะครับข้อดีคืออีกหน่อยไปใส่ roll bar ไปใส่ชุดแต่งมันมีล็อกอยู่แล้วนะครับไม่ต้องเจาะตัวรถนะครับให้เสียรถเนาะ บันไดเหยียบนะครับขึ้นท้ายกระบะนะครับมีมาให้นะครับก็สะดวกสบายนะอเนกประสงค์ในการที่จะไปหยิบของครอบไฟท้ายนะครับตัวนี้ก็เป็นสีดำด้านนะครับให้ดวงไฟดูมีมิติดู คมนะครับเข้มมากยิ่งขึ้นเนาะไฟท้ายเป็น LED นะครับต้องบอกก่อนนะเป็น LED มันไม่ได้ฟูนะมันเป็นแค่ตรงช่วงนี้นะฮะยังเป็นกึ่งนะครับ half ก็คือเป็น LED แล้วก็เป็นหลอดไส้ด้วยนะครับฝาท้ายนะครับมีไฟเบรกดวงที่3นะครับมีกล้องฝั่งที่โลโก้มีเพจสปอร์ตนะครับ เซ็นเซอร์ด้านหลัง4จุดนะครับระบบก็มีเตือนกันชนเมื่อถอยมาพร้อมกับระบบเบรกอัตโนมัตินะครับนี่ ฝาท้ายนะครับผ่อนแรงนะครับนี่เป็น Easy Lift Liner เราติดเป็นลอนเรียบอย่างเดียวนะครับต้องบอกก่อนเนาะ หล่อซะจริงๆนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวเตรียมส่งมอบแล้ว ก็ยังไงนะครับฝากลูกค้าทุกท่านนะครับเดี๋ยวพาไปดูก่อนดีกว่าไม่ฝากดีกว่าอ่ะ แหมมันจะแบบ present ทั้งทีเนาะ จะตัดจบก็ไม่ได้ <laughs> มาแถมต่อนะครับก็ตัวนี้เติมน้ำมันนะครับชุดควบคุมกระจกคงเหมือนกันแหละนะครับทุกรุ่นนะครับแอร์หลังรุ่นนี้มีนะครับด้านหลังเป็น12โวลต์นะ เบาะคนขับปรับ6ผู้โดยสารปรับ4นะครับพวงมาลัยปรับได้4ทิศทางเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับก็น้ำหนักเบาควบคุมรถง่ายไม่กินแรงไม่กินน้ำมันนะครับแล้วก็มีความแม่นยำสูงนะคุณผู้หญิงขับได้สบาย นะครับเป็น push start ครับอันนี้ติดที่วางแก้วนะครับอันนี้ติดที่วางแก้วแล้วก็ไฟหน้านะครับอัตโนมัตินะครับแล้วก็เปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะด้วยเปิดไฟตัดหมอกตรงนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้คือหรี่แสงหน้าจอเนาะแล้วก็ไฟสูงต่ำ นะฮะ ที่ปัดน้ำฝนออโต้นะครับกระจกมองหลังออโต้นะครับตัดแสงออโต้เลยมี ช่องเสียบกล้องนะครับจอกลาง 12 นิ้วนะครับเป็น Sync 4A Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายนะครับรองรับแอปพลิเคชัน Ford Pass นะครับสั่งงานสตาร์ทรถได้นะเป็นเกียร์ออโต้นะครับ สั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยรองรับโทรฉุกเฉิน 1669 เมื่อเกิดอุบัติเหตุนะครับแอร์อิสระแยกซ้ายขวามี Wireless Charge ครับด้านหน้ามีช่องเสียบ USB Type A Type C เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดเล่น manual ได้นะครับเบรกมือไฟฟ้าเห็นไหมโหมดการขับขี่ด้วยกันทั้งหมด 4 โหมดนะครับปิดเสียงเซ็นเซอร์ได้ปิด ESP TCS ได้นะครับ พร้อมอ่ะผมบอกเลยคันนี้นะครับพร้อมนะครับเป็น rare item แล้วนะครับก็ ต้องบอกก่อนผมจะไม่โกหกนะว่าเฮ้ยพี่จองเข้ามาพี่ได้รถแน่นอนนะครับณวันนี้เราลูกค้าทุกท่านที่จองเข้ามานะครับจัดไฟแนนซ์ผ่านแล้วเราสั่งรถให้ทุกคันนะครับแล้วเราก็มารอดูกันว่าเราจะมีรถส่งมอบลูกค้าไหมนะครับแต่ว่ายังไงนะครับก๊อฟทำเต็มที่สำหรับลูกค้าทุกคนนะฮะแล้วก๊อฟก็ยืนยันคำเดิมนะครับก็ไม่ขายคิว นะครับไม่ขายเด็ดขาดเนาะนะฮะก็ตามคิวทุกคนนะครับยังไงนะครับฝากลูกค้าทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube ก๊อฟด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ID Line ก๊อฟขึ้นมาให้แล้วนะครับคลิปนี้ หากมีอะไรผิดพลาดตกหล่นประการใดกราบขออภัยด้วยนะครับกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ